นายหน้า TikTok TikTok Shop Creator ดูเอ็ดอย่างไรให้มียอดขาย EP 2 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 ละ EP แรกใครยังไม่ดูนะ ดูใต้คลิปนี้นะครับ อันนี้เป็น EP ที่ 2 นะ มีอะไรบ้างตรงนี้กดให้หมดเลย แล้วก็แชร์ไปที่ story ของคุณติดตามช่องนายตุ๊กด้วยนะครับ ว่าแล้วก็ไปดู EP ที่ 2 กัน วิธีนี้เนี่ยให้เพื่อนๆเข้ามาที่ในหน้าหลักเนาะของเราตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยข้างบนมันจะมีคำว่ามันจะมีที่เป็น รูปแว่นคลิกเข้าไปครับ ให้เราหาสินค้าได้ เราอยากขายสินค้าอะไร เราอยากขาย นะครับ เราไปดูว่าสินค้าที่เราอยากขายขายอะไรอ่ะสมมติว่าเราตอนนี้ผมอยากขาย ไฟฉายแรงสูงสมมุติแล้วกันนะครับ ให้เราดูตรงจุด 3 จุดครับ จุด 3 จุดครับ กดตรงฟิลเตอร์ กดครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวกรองนะครับ เราก็จะดูเรื่องของจำนวนการดูนะครับ เรียงตามจำนวนการดูเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ คนที่คุณติดตามนะครับ หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนที่คุณติดตามเงี้ยไหมมันจะมีให้เราเลือกอ่ะเราเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วตรงวันที่นะครับ ตรงวันที่เนี่ย วันที่โพสต์เนี่ย เราอาจจะเลือก 1 สัปดาห์ก็ได้นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือ 1 เดือนที่ผ่านมา ผมว่าถ้าทั้งหมดเนี่ยบางทีมันนานไปนะครับ ผมมองว่าประมาณสักสัปดาห์เนี่ยเอ้ยมันกำลังขายดีเลย หรือ 1 เดือนเนี่ยอะสัปดาห์ดูซิมีไหมเพราะเรากดตรงคำว่าสัปดาห์ใช่ไหมครับ ก็กดนำไปใช้ ดูซิว่ามันจะมีคลิปไหมอ่ะแปลว่าสินค้าตัวนี้มันไม่มีนะครับ สินค้าตัวนี้ในรอบสัปดาห์เนี่ยไม่มีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็น 1 เดือนล่ะมีไหมอ่ะลองดูนะครับ 1 เดือนมีไหม อ่ะสินค้าไม่มีเพื่อนๆล่าสุดให้เรามาดูต่อก็คือวิดีโอครับ คลิกตรงคำว่าวิดีโอ เห็นไหมมาแล้ว นี่คือรอบ 1 เดือนครับ นั่นแปลว่าในรอบ 1 เดือนเนี่ยให้เราเลื่อนดูเลยนะครับว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยมียอด ผมมาที่คลิปอันนี้แล้วกันนะครับที่มี 10K แล้วกันอ่ะ 10K ก็ถือว่าน้อยนะ ถ้าเราสามารถหาสินค้าที่มีหลัก 10K 100K ได้จะยิ่งยิ่งดีมาก อันนี้ผมเอานี้แล้วกัน 10K นะทำไมผมถึงเลือกอันนี้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันมีลิงก์ให้เรากดแชร์แล้วก็ขายได้เห็นไหมครับ กดแชร์แล้วก็ขายได้ คือสินค้าตรงนี้เพื่อนๆจะขายอะไรเพื่อนๆไปเลือกดูเอาไม่ต้องรีบเนาะนะครับอ่ะแล้วผมก็จะเห็นตรงสินค้าครับ ผมกดเข้าไปตรงสินค้าครับ พอผมกดเข้ามาตรงสินค้าเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าโปรโมทสินค้าครับ เห็นไหมคลิกเข้าไปครับ ตรงนี้เนี่ยระบบเขาจะให้เราสามารถเพิ่มสินค้าได้ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เราทำการ duet หรือ stitch อ่ะกดเพิ่มครับ เสร็จแล้วข้างบนกดย้อนออกไป นะครับ แล้วก็กดย้อนออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ พอมาหน้านี้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยทำการแคปหน้าจอครับ เราจะไป Copy ข้อความกัน ให้เราเข้ามาที่ LINE นะครับ แล้วเราก็เข้ามาเลือกรูปภาพแล้วก็มาที่แคปที่คัดนะครับ ตรงนี้อ่ะ นะครับปึ๊บ เสร็จนะครับ แล้วเราก็กดตัว A ครับ เราก็จะทำการ Copy นั่นเอง ใครดู EP ที่แล้วมาเนี่ยจะเข้าใจเลยนะครับกดคัดลอกครับ แล้วเราก็กลับไปที่ TikTok เหมือนเดิม เสร็จแล้วให้เราทำการนะครับ กดตรง ลูกศรแชร์ครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Duet ครับ ทีนี้เราก็ Duet ได้เลย เราจะเลือกเฟรมแบบไหน แบบที่1นะครับ แบบที่2 แบบที่3 แบบที่4 ก็เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับผมเลือกแบบที่ 2 แล้วกันนะครับ แล้วก็มันใส่เอฟเฟกต์ได้ด้วยนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ใครอยากใส่รูปภาพ เอามาใส่รูปภาพมาใส่ก็ได้นะ ไม่ให้มันเป็นรูปของตัวเราเองเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ duet กดเลย
พอเราใส่ข้อความเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ใส่หัวข้อความใส่เมนูการสั่งซื้ออะไรต่างๆเนี่ยแล้วเราก็กดตรงคำว่าถัดไปได้เลยนะครับ
เอาข้อความเมื่อกี้มาวางได้เลยนะครับเพื่อนๆ เอาข้อความเมื่อกี้มาวางได้เลยเห็นไหม เราก็จะได้ข้อความมานะครับ เราก็มาเลือกนะครับ นี่เลยนะครับ สินค้า แล้วเราก็แนบเพิ่มขึ้นไปครับ แล้วเรา กดเพิ่ม เห็นไหมครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย ทีนี้เพื่อนๆก็กดโพสต์ไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่2นะครับ เดี๋ยวถ้ามีวิธีที่3อีกก็จะมี EP ที่3นะครับ เดี๋ยวไปลองนึกก่อนว่าเรามีวิธีไหนอีกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เคล็ดลับนี้นะครับ ใน EP นี้ก็ถือว่าโอเคนะ EP ที่ 1 ใครยังไม่ดูนะ ใต้คลิปนะครับ ใครดูแล้วนะครับ เป็นประโยชน์ฝากแชร์ไปให้เพื่อนของเรา และติดตามช่องตุ๊กด้วย เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆนะครับ จะเอามานำเสนออีก ติดตามไปแล้ว